สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวยูทูบครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ นี้
แต่ว่าบักร้อยสี่สิบแต่ไข่ไฟเขาจอมยับจอมนะคือสิจอมง่ายเนาะมันหน่อย
เอฟซี บอครับ ตัวนี้ก็บ่ยาก ตัวนี้กำกำลังขุดมันดีกว่าร้อยสี่กำลังขุดมันมันเพราะว่ากำลังขุดมันบ่ได้ แล้วก็รอบในการ speed โต้งมันมันเพราะว่ามันเป็นรถแบบเนิบๆไปเรื่อยๆ มันสิบ่จวดคือซุมนี่แต่กี้ผมว่าผมอยากได้อยู่ แต่ซุมื้อไปลองของเขาหลายๆกันแล้วผมว่าผมบ่มัก เวลาลองหน้าหน้ามันก็ดกผมว่า มันเอายาก
โอ้บ้านเนี่ยตัวนี้มันอันนั้นมีเบิร์ดก็ได้ถอดออกเนาะ
มีเบิร์ดครับครบเบิร์ดครับ ผมถอดออกล่างซื่อๆแน่ฝามันแม่นเบิร์ดเลย เอฟ ซี จากอำเภอศรีรัตนะครับศรีสะเกษเอาไม่ทันแล้วครับระบบเนี่ยไวจัด
เนี่ยตัวนี้มันเป็นโกดังซื้อบ้านเจ้าอยู่บ้านไหนเจ้า
นี่เลยครับ
แม่นครับ นี่ก็จะข้างเนาะลุงอยู่ข้างลุงจะปีใบเนี่ยเนาะบ้านกัดต่อแล้วเนาะ
อืม ใบก็มีหลวมครับ ยังไม่ได้อัดน็อตนะอืมดูว่าป๋าแกจะว่ายังไงบ้างครับ
โอ้ย
ไปได้ไว้ไว้ไว้กูลอยซีบ่จังที่ตาครับตัวนี้ก็เขาลอยซีไปจะได้
เอาสีให้กลัวแล้ว รถใหญ่ก็ซ้ำนี่ล่ะสิไวคือรถน้อยบ่ได้ดอก
รถบ่เคยลงน้ำเค็มดอก
โฆษณารถ
อ่ะดูครับป๋าดูเลยตามสบาย เต็มที่
โอ้ดูดีจังเลยในการบ้านคุยกันเลยอ่ะเรา อันนี้ก็รูปเองในอันนี้ในขับเก่งในเรียก
เอาเป็นวันละ
อืม ป๋าแกว่าแกจะจัดไฟแนนซ์ครับ ดูจะเป็นยังไง ดูให้ดูรอบคันครับ ช่วงล่าง พวกอุปกรณ์ฝาบอดี้ครบครบทุกอย่างนะครับ พอผมถอดออกล้าง ดูปั๊มครับปั๊มนี่สดมากนะไม่เคยแกะเลยนะครับ สดๆเลย สีไม่ถลอกด้วย ปั๊มคันนี้สวย ชุดสายฟงสายไฟก็ดีไม่มีกรอบเลย ให้ดูชุดภายในครับภายในก็อ่ะ สวยสะอาด น้ำหอมหอมแอร์เย็น หายากครับสภาพนี้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ นะครับ ตัวรถที่จังหวัดศรีสะเกษนะ อ่า ได้ตลอดนี่ก็ หมากไฟนี่ก็ล้านห้าหมื่นครับ สนใจก็มาดูได้ อ่า สวงสวิงนี่ก็นิ่มดีครับไม่มีหอนเลยนะ ชุดสวิงเนี่ย ดูครับเบาเครื่องควันเครื่องบิดตรงบิดตัวโอเค ราคาเปิดที่ล้านห้าแสนแปดหมื่นนะครับสนใจก็ต่อรองกันได้ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ เลยนะครับ ติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย ป๋าแกดูรถละเอียดมากครับป๋าเนี่ย แอร์ก็เย็นฉ่ำ ได้ไปไม่ผิดหวังครับคันนี้พร้อมใช้งานแน่นอนครับ สำหรับท่านใดที่ได้ไปนะ อ่ะเดี๋ยวยังไงเราฟังพี่แกดูครับว่าพี่แกจะว่ายังไง
โอ้ย กันเลย
โอ้ย ตัวมันใหญ่จัง ลงได้ไง ลงยังไง เห็นลงไปนี่ เปื่อนของพี่หมดละ
อ่ะเดี๋ยวยังไงคลิปนี้ผมขอขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ให้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับท่านไหนที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์เลยนะครับ แล้วสำหรับคลิปนี้ผมก็ จบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ